เดี๋ยวคลิปนี้จะมานะครับ ชงกาแฟโมก้าพอตนะฮะนะใส่น้ำประมาณตรงหัวน็อตนี่นะครับ เห็นไหมครับ ใส่น้ำประมาณหัวน็อตนะครับ เตรียมไว้เลยนะครับ ถ้าใช้น้ำอุ่นน้ำร้อนก็ดีนะครับ เป็นกาแฟที่บดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับเนาะก็เอามาใส่นี่เลยนะครับ ใส่นี่เลยนะใครไม่มีไอตัวตบก็ไม่เป็นไรนะครับ ใส่ไปเลยแล้วก็เอาช้อนกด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 เบาๆก็พอ นะฮะ นะ ไม่ต้องตามสูตรเป๊ะไม่ต้องมีอุปกรณ์ครบขนาดนั้นนะครับ แค่ชงกาแฟกินได้ก็พอ ก็ เอาใส่ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ตบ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 นิดนึงให้เต็มพอดีนะครับ ให้เต็มพอดี นะครับ ให้เต็มพอดี นะฮะ ตบตบตบแค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ เดี๋ยวมันจะมีตัว คล้ายๆฟิลเตอร์นะครับ มาปิดเป็นตัวกรองนะครับ เป็นตัวกรองตัวนี้นะฮะ เอามาปิดไว้ เพื่อไม่ให้ผงกาแฟเข้าไปนะครับ เอามาปิดไว้อย่างนี้นะครับ ปิดไว้แบบนี้ ปิดไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วทำไง เสร็จแล้วก็ เราเตรียมน้ำไว้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็เอากามาปิดนะครับ กากาแฟ กาโมก้าพอตมาปิด นะฮะ ปิดเลย พอตึงๆมือพอไม่ต้องแน่นมากนะครับ เดี๋ยวเวลาเอาออกมันจะยากนะ ตึงๆมือพอ นะครับโอเค ต่อไปเราก็จุดเตานะครับ เปิดแก๊สนะครับ จุดเตาเลย โอเค จุดเตาแล้วรอสักพักนะครับ รอสักพักหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวก็เดือดนะฮะ เดี๋ยวก็ได้กินนะครับ เราก็เตรียมอุปกรณ์รอไว้นะครับ รอให้มันเดือดนะ อันนี้จะใช้ระยะเวลาไม่นานเท่าไหร่ นะ แต่ก็ สามารถนั่งฟินๆได้นะครับ นั่งฟินๆได้ นั่งรอไปจนมันเดือดจนหมดแล้วก็ปิดแก๊สนะครับ แล้วก็เอากาแฟมาชงนะ ใครที่ชอบกินกาแฟสดดิบๆเลยก็หมายถึงว่าไม่ใส่น้ำตาล กาแฟดำอะไรแบบประเภทนี้เราก็สามารถดื่มกินได้เลยเนาะเพราะว่ากาแฟที่เราเลือกมาเนี่ย มันก็เป็นกาแฟที่มีรสชาติตามเขาเรียกว่า ตามท้องตลาดอยู่แล้ว เป็นเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่นู่นนี่นั่นนะครับ ก็แล้วแต่เลยกาแฟดำเนาะถ้าใครชอบตัดหวานก็ตัดหวานได้ หรือจะชงเป็น ตามสูตรก็ได้นะครับ หรือชงตามสูตรก็ได้ ใครอยากได้สูตรคาปูชิโน่ อะไรก็แล้วแต่ หรือ เอสเปรสโซ่ยังไงก็ได้หมดนะครับ ได้หมดเนาะอันนี้เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะครับ รอให้มันเดือด ตอนนี้กาแฟกำลังขึ้นมาข้างบนละ น้ำกาแฟนะฮะ กำลังขึ้นมาข้างบนละ เสียงเดือดหมดไปเราก็แสดงว่าหมดละ นะครับ คือน้ำมันจะดันน้ำข้างล่างขึ้นมานะครับ มาผสมกับกาแฟ นะครับเสียงเดือดหมดก็ กาแฟขึ้นมาข้างบนหมดแล้วนะครับนะผ่านกระบวนการแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ต่อไปก็นะครับ มันเดือดเสร็จแล้วก็ รินใส่แก้วเลยครับเนาะ รินใส่แก้วเลยเนาะใครจะแบ่งกินก็ได้นะแบ่งกินทีนิดก็ได้นะครับ นะก็จะได้ประมาณนี้เป็นน้ำกาแฟ สดๆเลยนะครับเนาะหรือใครแต่ผมจะชอบตัดหวานนิดๆเนาะ ตัดหวานนิดๆผมก็จะมีน้ำตาลนะครับมีน้ำตาลมาใส่ นะครับตัดหวานนิดหน่อย บางทีขมเกินจริงๆก็ชอบกินกาแฟขมๆมาแหละแต่ก็ตัดให้พอประมาณนะครับไม่ต้องตวงครับเอาที่เราชอบ นะครับ
โอ้
เอาที่เราชอบ
มันไม่หวาน
นะฮะ ไม่หวานมากลูก น้ำตาลบางชนิดหวานมากนะครับก็ พยายามเช็คความหวานด้วยนะครับ เราก็ได้กาแฟแล้ว อันนี้เป็นแก้วที่2ของวันนี้นะฮะเช้านี้คือเมื่อกี้กินยังไม่เต็มยังไม่รู้สึก พอ นะก็เลยขอเติมอีกกาหนึ่ง นะครับ1กาก็ได้จะประมาณนี้นะครับ1กาประมาณจะได้น้ำประมาณนี้นะครับ ก็ ขออีกกาแล้วกัน ขออีกกาแล้วกันต่อนะคืนนี้ก็ยาวๆไปเลยนะครับมีโปรเจกต์ให้คิดเยอะแยะมากมายเลยที่จะทำงานบนโลกออนไลน์นะครับนะมีโปรเจกต์คิดมากมายเลยนะโอเคครับก็ประมาณนี้ง่ายๆนะครับชงกาแฟโมก้าพอตนะอุปกรณ์ก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับก็สามารถ ซื้อมาชงกินเองก็ได้นะครับเนาะ นะสำหรับคอกาแฟนะฮะโมก้าพอต นะกาแฟสด นะ ง่ายๆแบบนี้เลยไม่ได้ยากเลย ลุย